ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยในเรื่องของการฟังสวดพระอภิธรรมกันนะครับ หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยนะครับ เวลาเราไปงานศพนะครับ พระท่านก็จะสวดอภิธรรมนะครับ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอภิยากตาธรรมานะครับ ประเด็นคือ เราจะฟังสวดยังไงเนี่ยให้เกิดบุญให้เกิดกุศลนะครับ ถ้าเราไม่รู้ความหมายเนี่ยนะฟังไปอย่างนั้นเนี่ย มันจะเกิดบุญเกิดกุศลได้ไหมนะครับ ในพระไตรปิฎกในส่วนอรรถกถานะครับ มีแสดงเรื่องของค้างคาว500ตัวเนี่ยที่อยู่ในถ้ำสมัยพระเจ้ากัสสปะนะครับ ค้างคาวเนี่ยได้ยินเสียงสวดสาธยายอภิธรรมจากพระภิกษุสองรูปเนี่ยที่อยู่ในถ้ำนะครับ แล้วก็เอาเสียงเนี่ยเป็นนิมิตนะครับโดยที่ฟังเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องนะ แต่เอาเสียงสวดสาธยายอภิธรรมเนี่ยเป็นนิมิตนะครับ แล้วก็ตายลงไปเนี่ย ก็ไปเกิดบนเทวภูมิได้นะครับ และสุดท้ายเนี่ยค้างคาวเนี่ยก็มาเกิดในยุคของพุทธเจ้าโคดมของเราเนี่ยนะครับมาเป็นลูกศิษย์ของพระสารีบุตร500รูปนะครับเพราะฉะนั้นการฟังสวดโดยไม่รู้ความหมายเนี่ยนะครับแต่จิตมีความยินดีพอใจในการฟังเนี่ยนะครับ ก็ยังกุศลให้เกิดได้นะครับ ทีนี้ลองย้อนมาดูของเราบ้างนะครับที่เราฟังสวดพระอภิธรรมกันเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็ฟังเป็นพิธีไปนะครับคนฟังก็ไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่นะครับ ก็ฟังไปอย่างนั้นนะครับ บางทีฟังไปก็เบื่อไปนะครับเมื่อไหร่จะจบสักทีจะได้คุยกับเพื่อนนะครับหรือว่าจะได้กลับบ้านนะครับ ถ้าฟังแบบนี้นะครับ มันก็ยากที่กุศลจะเกิดนะครับ กลับกันล่ะสมมติถ้าเราฟังแล้วเราเข้าใจความหมายด้วยเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้เราได้เปรียบค้างคาวแล้วนะครับ จากที่ฟังไม่รู้เรื่องเนี่ยแล้วก็ไม่ได้มีความยินดีพอใจในการฟังด้วยเนี่ยกลายเป็นฟังแล้วรู้ความหมายแล้วมีความยินดีพอใจในการฟังด้วยเนี่ยอันนี้เราดีกว่าค้างคาวแล้วนะครับ ถ้าเราเข้าใจความหมายเนี่ยนะครับแล้วจิตเราน้อมไปเนี่ยอันนี้กุศลมันเกิดแน่นอนนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยเป็นธรรมานุสตินะครับ เป็นหนึ่งในอนุสติ10ที่อยู่ในสมถกรรมฐานนะครับ การสวดอภิธรรมเนี่ยนะครับเป็นการแสดงถึงสภาพธรรมล้วนๆนะครับไม่ได้มีสัตว์บุคคลนะครับ ก็คือสภาพปรมัตถธรรมเนี่ยสิ่งที่มีอยู่จริงๆนะครับ นั่นคืออะไรนะครับความสุขความทุกข์เนี่ยมีอยู่จริงนะครับ โลภะโทสะโมหะพวกนี้มีอยู่จริงนะครับ ขันธ์ห้าเนี่ยมีอยู่จริงนะครับ ถ้าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ปรมัตถธรรมล่ะเป็นอะไร อย่างเช่น ตำรวจทหารพวกนี้นะครับ เป็นคนเป็นสัตว์พวกนี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยสภาพธรรมจริงๆของเขาเนี่ย มันหนีไม่พ้นขันธ์ห้านะครับ ในตัวจริงๆมันเป็นขันธ์ห้ามันเป็นสภาวะธรรมนะครับ ถ้าเลยไปเนี่ยไปเป็นคนสัตว์ไปเป็นตำรวจทหารไปเป็นต้นไม้เนี่ย อันนี้มันเป็นสมมุติไปแล้วนะครับเลยไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอภิธรรมไม่ได้แสดงเรื่องพวกที่เป็นสมมุติเลยนะครับ มีแต่ปรมัตถธรรมล้วนๆนะครับคือสิ่งที่มีอยู่จริงไม่เลยไปจนเป็นสมมุตินะครับ ทีนี้เรามาเริ่มตั้งแต่กุศลธรรมากุศลธรรมาพยากตากันนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ จริงๆบทนี้ที่ขึ้นอย่างเนี้ยนะครับ ขึ้นกุศลธรรมากุศลธรรมาพยากตาธรรมาเนี่ยนะครับ อภิธรรมมีอยู่2บทด้วยกันนะครับ บทแรกคือ มาติกาธัมมสังคณีมาติกานะครับ ส่วนอีกบทหนึ่งเนี่ยเป็นอภิธรรม7คัมภีร์นะครับ มันขึ้นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าธัมมสังคณีเนี่ยเป็นคัมภีร์แรกนะครับ งั้นเวลาสวดอภิธรรม7คัมภีร์เนี่ย ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ ทีนี้เราจะยังไม่พูดถึงอภิธรรม7คัมภีร์แล้วกันเพราะว่าเนื้อหามันเยอะมากนะครับ และการสวดมันก็ย่อมากเลยนะครับวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจในเรื่องของการสวดมาติกานะครับ ที่ขึ้นกุศลธรรมากุศลธรรมาพยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมยุตตาธรรมาทุกขมสุขายเวทนายสัมยุตตาธรรมาเนี่ย อันเนี้ยถ้าขึ้นอย่างเนี้ยนะครับ อันนี้เป็นการสวดมาติกานะครับ มาติกาเนี่ย ติกะเนี่ยแปลว่า3นะครับ ถ้าสังเกตเนี่ยมันจะมาเป็น3 3นะครับ กุศลา1อกุศลา1อัพยากตา1นะครับเป็น3นะครับแล้วก็ไล่ไปอีกก็จะเป็นอีก3อีกนะครับสุขายเวทนายสัมยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมยุตตาธรรมาทุกขมสุขายเวทนายสัมยุตตาธรรมานะครับอันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็น3นะครับ พระท่านก็จะสวดไล่ไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับ มีทั้งหมด22กลุ่มด้วยกันนะครับก็คือ3เป็น1อีก3ก็เป็น2อีก3ก็เป็น3นะครับไล่ไปทั้งหมดเนี่ย มี22กลุ่มด้วยกันนะครับ เรามาทำความเข้าใจกลุ่มแรกๆที่ง่ายๆก่อนนะครับส่วนใครต้องการจะศึกษาลึกซึ้งต่อไปเนี่ยก็ เดี๋ยวผมทิ้งคู่มือไว้ให้นะครับ เริ่มตั้งแต่หมวดแรกเลยนะครับ ติกะเนี่ยเราบอกแล้วมันเป็น3นะครับ กุศลธรรมากุศลธรรมาพยากตาธรรมาเนี่ย เริ่มตั้งแต่กุศลธรรมานะครับ สภาพธรรมที่เป็นกุศลมีอยู่นะครับอันนี้คือของจริงนะเป็นปรมัตถธรรมมีอยู่จริงนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เป็นสัตว์เป็นบุคคลด้วยเป็นเพียงสภาพธรรมนะครับ ตรงนี้เป็นคีย์สำคัญเลยนะครับ สภาพธรรมต่างๆเนี่ยเป็นเพียงสภาพธรรมเท่านั้นนะครับไม่ได้เป็นสัตว์บุคคลนะครับ อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านเคยแสดงไว้เนี่ยสัพเพธัมมานตาติเนี่ยนะครับ สภาพธรรมทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนนะครับ งั้นกุศลธรรมาเนี่ยจะเป็นตัวเป็นตนไหม ก็ไม่ใช่นะครับแต่มันมีอยู่นะ อกุศลาก็เหมือนกันอกุศลธรรมาเนี่ย สภาพธรรมที่เป็นอกุศลเนี่ย เกิดขึ้นเนี่ยก็มีอยู่นะครับ เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่คนนะครับ แล้วมากลุ่มสุดท้ายนะครับ อัพยากตาธรรมานะครับ คืออะไรนะครับ คือสภาพธรรมที่ไม่ได้เป็นทั้งกุศลและอกุศลนะครับก็มีอยู่นะครับ อย่างเช่นนะจักขุวิญญาณจิตเนี่ย ขณะตาเห็นรูปเนี่ยนะครับจักขุวิญญาณจิตเกิดเนี่ย ขณะนั้นเป็นแค่วิบากจิตนะครับ ไม่ได้เป็นทั้งกุศลและอกุศลนะครับหรือว่าปฏิสนธิจิตเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นวิบากนะครับเป็นผล เป็นผลของกุศลหรือผลของอกุศลนะครับนั้นตัวผลเนี่ยมันไม่ได้เป็นทั้งกุศลและอกุศลแต่มันเป็นผลนะครับ หรือว่าภวังคจิตเนี่ยจิตขณะที่เราหลับสนิทเนี่ยนะครับไม่ได้ฝันเนี่ยอันนี้ก็เป็นวิปากจิตนะครับเป็นอัพยากตาธรรมานะครับขณะที่เราหลับสนิทเนี่ยไม่ได้มีทั้งกุศลและอกุศลนะครับ หรือว่ามีความรู้สึกสุขสบายทางกายเนี่ยอันนี้ไม่ได้เป็นกุศลและอกุศลนะเป็นผลของกุศลนะครับอันนี้เรียกว่าอัพยากตาธรรมานะครับ หรือว่าอีกกลุ่มนึงนะครับกลุ่มที่เป็นกริยาจิตเนี่ยนะครับ มันเกิดขึ้นทำกิจเท่านั้นนะครับไม่ได้มีผลตามมาเนี่ยนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นผลของกุศลและอกุศลด้วยนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าอัพยากตาธรรมานะครับเพราะว่าไม่ได้เป็นทั้งกุศลและอกุศลเหมือนกันนะครับ ยังมีอีกนะครับ รูปธรรมทั้งหมดเนี่ยนะครับ อย่างเช่นร่างกายเนี่ยนะ หรือมหาภูตรูปสีที่อยู่ในร่างกายหรือว่านอกร่างกายเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้เป็นทั้งกุศลและอกุศลนะครับก็เป็นอัพยากตาธรรมานะครับ หรือแม้แต่นิพพานนะครับ ก็เป็นอัพยากตาธรรมานะครับ นิพพานไม่ใช่กุศลนะนิพพานเป็นอัพยากตาธรรมานะครับ มันไม่ได้เกิดขึ้นแล้วมันมีผลตามมานะครับแต่มันเป็นสิ่งที่ถูกรู้โดยโลกุตระจิตนะครับ ถ้าใครคุ้นเคยกับแผนผังนี้ก็จะเห็นชัดๆเลยนะครับ ตรงนี้เป็นแผนที่นะครับแยกชัดเลยนะครับกุศลธรรมากุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาเนี่ย สามกลุ่มแยกจากกันนะครับแล้วก็ทั้ง3กลุ่มนี้ครอบคลุมหมดแล้วนะครับ ทุกอย่างหมดแล้วไม่มีอะไรนอกจากนี้แล้วนะครับรูปธรรมนามธรรมขันธ์ห้าเนี่ย หมดแล้วนะครับรวมไปถึงนิพพานด้วยนะครับครอบคลุมหมดเลยนะครับอยู่ในกุศลธรรมากุศลธรรมาอัพยากตาธรรมานี่แหละครอบคลุมหมดแล้วนะครับ และจุดที่สำคัญเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาเนี่ยทำทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นนิสัตโตนิชีโวนะครับสุญโยนะครับไม่ได้เป็นตัวตนนะครับไม่ได้เป็นสัตว์ไม่ได้เป็นบุคคลนะครับสุญโยคือความว่างเปล่านะ ว่างเปล่าจากความเป็นตัวตนนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรเลยนะมีอยู่นะครับสภาพธรรมปรมัตถ์เนี่ยมีอยู่ แต่ว่า ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนว่างเปล่าจากความเป็นตัวตนนะครับสุญโยนะครับ ทีนี้มาดูกลุ่มที่2กันนะครับสวดต่อไปนะครับ สุขายเวทนายสัมยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมยุตตาธรรมาทุกขมสุขายเวทนายสัมยุตตาธรรมานะครับ สภาพธรรมที่ประกอบด้วยความสุขก็มีอยู่นะครับ สภาพธรรมที่ประกอบด้วยความทุกข์ก็มีอยู่นะครับ สภาพธรรมที่ประกอบด้วยไม่สุขไม่ทุกข์ก็มีอยู่นะครับ แบ่งกว้างๆเป็น3กลุ่มนะครับ ถ้าเราดูจากแผนผังเนี่ย เราก็จะเห็นชัดเลยนะครับว่า จิตที่มีความสุขเนี่ยนะก็มีอยู่นะครับ จิตที่มีความทุกข์เนี่ยมีความทุกข์เข้าประกอบเนี่ยก็มีอยู่นะครับ จิตที่ไม่มีทั้งสุขไม่มีทั้งทุกข์เป็นอุเบกขาเนี่ยก็มีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นจิตทั้งหมดเนี่ย ต้องมีเวทนานะไม่มีจิตไหนที่ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ไม่มีอุเบกขาไม่มีนะครับต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเสมอนะครับ นี่จิตที่มีความสุขเข้าประกอบเนี่ยเป็นกลุ่มไหนบ้างนะ ลองดูในแผนที่นะครับ จิตที่มีความโลภเนี่ยนะ มีโลภะเข้าประกอบเนี่ยก็มีความสุขได้นะ อันนี้เป็นอกุศลนะครับบางคนหลงทางนะเข้าใจว่าเป้าหมายของชีวิตคือ หาความสุขนะครับก็ไปทางนี้แหละนะ ก็ไปทาง ความสุขที่ประกอบกับจิตที่มีความโลภนะครับ เวลาเสพกามคุณต่างๆเนี่ยมีความสุขนะครับอันนี้หลงทางเลยนะครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยพวกนี้เป็นอกุศลธรรมานะ สุดท้ายมันนำทุกข์มาให้ที่เป็นอกุศลวิบากนะครับ มีอะไรอีกนะ ความสุขนะจิตที่มีความสุขก็ประกอบเนี่ยประกอบกับ จิตที่เป็นมหากุศลก็ได้นะครับขณะเราทำทานรักษาศีลเนี่ยนะครับ หรือว่าเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย ก็มีความสุขเข้าประกอบได้เหมือนกันนะครับ ประเภทนี้นะครับถ้าเกิดแล้วเนี่ยอันนี้ดีนะครับเป็นการเจริญกุศลนะครับแล้วก็เป็นความสุขที่ไม่มีทุกข์ไม่มีโทษตามมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตั้งจุดหมายให้ถูกเนี่ย ก็ควรจะมุ่งไปหาความสุขประเภทนี้นะครับ สุขที่ประกอบกับจิตที่เป็นกุศลนะครับ เจริญขึ้นไปได้จนถึงขนาดจิตที่เป็น สมาธิระดับรูปฌานเนี่ยก็มีความสุขประกอบได้นะครับ หรือว่าเป็นโลกุตตรฌานนะครับ มรรคจิตเนี่ยก็มีความสุขประกอบนะครับ นอกจากนั้นยังมีพวกวิปากจิตก็มีความสุขประกอบได้ด้วยนะครับ เป็นวิปากจิตที่เป็นผลของกุศลนะครับ อย่างเช่นภวังคจิตนะครับหรือว่าผลจิตนะครับเป็นผลของมรรคจิตนะครับ ทีนี้มาดูกลุ่มที่2นะครับ ทุกขายเวทนายสัมยุตตาธรรมานะครับ กลุ่มที่ มีความทุกข์เข้าประกอบนะครับ จิตที่มีความทุกข์นะครับ ก็มีอยู่นะครับเป็นเพียงสภาพธรรมนะไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลนะครับ เกิดกับอะไรบ้างนะ เกิดกับจิตที่มีความโกรธนะมีความทุกข์เข้าประกอบนะครับเวลาเราโกรธเวลาเรากลัวนะครับเวลาเราตกใจนะครับเวลาเราเบื่อนะครับเวลาเรากังวลนะครับ เวลาเราไม่สบายใจต่างๆเนี่ยพวกนี้เป็น จิตที่มีโทสะนะครับ นี่คือจิตที่ประกอบด้วยโทสะเนี่ยก็จะมีความทุกข์ใจเข้าประกอบด้วยเสมอนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ จิตที่มีความทุกข์ทางกายเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นเข้าอยู่ในกลุ่มนี้เหมือนกันนะครับแต่ตรงนี้เป็นวิบากแล้วนะครับเป็นผลของอกุศลนะครับ ทำให้เกิดความทุกข์ทางกายเกิดขึ้นได้นะครับ แล้วมากลุ่มสุดท้ายนะครับ ทุกขมสุขายเวทนายสัมยุตตาธรรมานะครับ จิตที่ไม่ได้มีความสุขไม่ได้มีความทุกข์นะครับ เป็นอุเบกขาเนี่ยก็มีอยู่นะครับ เราก็สังเกตกันดูนะครับประกอบที่จิตที่เป็นกุศลก็ได้นะครับหรือจิตที่เป็นโลภะก็ได้นะ หรือจิตที่เป็นโมหะก็ได้นะตรงนี้มันยากเลยนะต้องไปแยกนะเพราะมันอุเบกขาเหมือนกันนะครับแต่ว่าลักษณะของจิตเนี่ยต่างกันและผลที่ตามมาก็ต่างกันนะครับหรือเกิดกับจิตที่เป็นวิบากก็ได้นะครับ เกิดได้หลากหลายเลยนะครับอันนี้ ให้ดูแผนที่นะครับจะได้เห็นชัดๆนะครับว่า จิตประเภทไหนอยู่ในกลุ่มไหนนะครับ เราได้สองหมวดแล้วนะครับกุศลติกะกับเวทนาติกะนะครับเรามาอีกกลุ่มหนึ่งเพื่อให้เราเข้าใจอะไรมากขึ้นนะครับ กลุ่มที่3นะครับพระท่านก็จะสวดต่อนะครับวิปากาธรรมาวิปากธรรมะธรรมาเนววิปากนาวิปากธรรมะธรรมานะครับ กลุ่มนี้นะครับ แสดงถึงวิบากนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยวิปากาธรรมาเนี่ย สภาวะธรรมที่เป็นผลของกุศลและกุศลนะ เรียกว่าวิบากนะครับ ถ้าเราดูในแผนผังจิตเนี่ย ก็จะชัดๆเลยนะครับว่าเป็นสีเขียวนะครับกลุ่มที่เป็นวิบากนะครับมีทั้งกุศลวิบากและอกุศลวิบากนะครับ เกิดขึ้นเนี่ยเพราะเป็นผลของกุศลหรืออกุศลนะครับถ้าเป็นผลของกุศลก็เป็นกุศลวิบากถ้าเป็นผลของอกุศลก็เป็นอกุศลวิบากนะครับกลุ่มที่2นะครับวิปากาธรรมะธรรมานะครับชื่อคล้ายๆกันนะกลุ่มแรกเนี่ยวิปากาธรรมานะครับกลุ่มที่2ชื่อวิปากาธรรมะธรรมาเนี่ย สภาพธรรมที่มีผลเกิดขึ้นมีอยู่นะครับมันไม่ใช่ผลแต่ว่ามันให้ผลเกิดขึ้นนะครับคือถ้ามันเกิดสภาพธรรมนี้ขึ้นมาเนี่ย มันจะมีวิบากตามมานะครับ อันแรกเนี่ยเป็นวิบากตรงๆนะแต่กลุ่มที่2เนี่ยถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยจะมีวิบากตามมานะครับคืออะไรนะก็คือกลุ่มที่เป็นกุศลกับอกุศลนั่นแหละนะครับเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันจะมีวิบากตามมานะครับ แบ่งกว้างๆคือกลุ่มที่เป็นอกุศลนะครับ เป็นโลภะโทสะโมหะเนี่ยนะครับ แล้วก็กลุ่มที่เป็นกุศลนะครับเมื่อกี้เราพูดไปแล้วนะครับ กุศลระดับทานระดับศีลเนี่ยก็แบบนึงนะครับระดับที่เจริญเป็นฌานเนี่ยเป็นรูปฌานอรูปฌานเนี่ยพวกนี้ก็เป็นกุศลที่มีวิบากตามมานะครับ ใครทำฌานได้เนี่ย แล้วฌานไม่เสื่อมเนี่ยวิบากตามมาแน่นอนนะปฏิสนธิใน รูปภพหรือรูปภพแน่นอนนะครับตามฌานที่ตัวเองได้นะครับ หรือว่ากุศลระดับที่เป็นโลกุตระนะครับ มรรคจิตเนี่ยขณะบรรลุธรรมเนี่ยนะครับ และเกิดขึ้นเนี่ยมีผลจิตตามมาแน่นอนเป็นวิบากนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มที่2ก็คือสภาพธรรมที่เกิดขึ้นแล้วมีวิบากตามมาจะมีผลที่เป็นวิบากตามมานะครับ มาดูกลุ่มที่3บ้างนะครับ เนววิปากานาวิปากาธรรมะธรรมานะครับ สภาพธรรมที่ไม่ได้เป็นผลของกุศลและอกุศล และไม่มีสภาพให้ผลเกิดขึ้นนะครับ คือสภาพธรรมที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันไม่มีวิบากตามมานะครับและตัวมันเองก็ไม่ใช่วิบากด้วยนะ คืออะไรนะครับ ถ้าดูตามแผนผังเนี่ยนะครับก็คือกลุ่มที่เป็นกิริยาจิตนะครับ อย่างเช่นกิริยาจิตของพระอรหันต์เนี่ยนะครับ เวลาพระอรหันต์ท่านทำทานนะครับ ไม่มีผลไม่มีวิบากตามมาแล้วนะครับมันไม่นำเกิดแล้วนะครับไม่เพราะว่ามันเป็นกิริยาจิตนะครับ ไม่เหมือนปุถุชนนะครับหรือว่าโสดาบันสกทาคามีอนาคามีทำทานเนี่ยกลุ่มพวกนี้ทำทานเนี่ยยังมีวิบากตามมาอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นพระอรหันต์ทำทานเนี่ย ไม่มีวิบากตามมาแล้วเป็นกิริยาจิตนะครับ หรือว่าพระอรหันต์ที่ท่านทำฌานสมาบัติได้เนี่ยนะครับฌานสมาบัติของท่านเนี่ยเป็นกิริยาจิตนะครับ ไม่มีวิบากตามมาที่นำท่านไปเกิดในรูปภูมิอรูปภูมิแล้วนะครับเป็นแค่กิริยาจิตเนี่ยเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปแค่นั้นนะครับ หรือว่ากิริยาจิตที่เกิดกับคนทั่วไปเนี่ยนะครับก็มีนะครับอย่างปุถุชนทั่วไปก็มีกิริยาจิตนะครับอย่างเวลาตาจะเห็นรูปเนี่ยนะครับจะมีจิตบางประเภทเนี่ยที่เรียกว่า ปัญจทวาราวชนะจิตเนี่ยเกิดก่อนนะครับจิตพวกนี้เกิดขึ้นเนี่ย ก็ไม่ได้มีวิบากตามมานะครับและตัวมันเองเกิดขึ้นเนี่ยตัวมันเองก็ไม่ได้เป็นวิบากนะครับ เป็นแค่กิริยาจิตที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำกิจแล้วก็ดับลงไปเท่านั้นนะครับ พวกนี้ก็เลย ไม่ใช่ทั้งวิบากด้วยนะแล้วก็ไม่ใช่จิตที่เกิดขึ้นแล้วจะมีวิบากตามมาด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีสภาพธรรมที่เป็นรูปธรรมต่างๆเนี่ยนะครับ ตัวมันเองไม่ใช่วิบากนะ รูปธรรมต่างๆเนี่ยนะครับ หรือว่านิพพานเนี่ยนะครับ ตัวนิพพานเองเนี่ยไม่ใช่วิบากนะครับไม่ได้เป็นผลนะครับ แล้วนิพพานเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้เกิดผลตามมานะครับเพราะฉะนั้นนิพพานกับรูปเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะครับ เราก็จะได้แล้วนะครับ3กลุ่มนะครับ ส่วนติกาที่เหลือเนี่ยผมคงพูดไม่หมดนะ เอาแค่ว่าเราทราบโครงสร้างนะครับว่าการสวดเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นการแสดงธรรมเป็นบทหมวดนะครับแบ่งกลุ่มเนี่ย เป็น3กลุ่มนะครับ แสดงถึงสภาพธรรมที่ไม่ได้เป็นสัตว์ไม่ได้เป็นบุคคลนะครับเป็นเพียงสภาพธรรมที่เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยเท่านั้นนะครับ ในคลิปนี้ก็ยกตัวอย่างแค่3หมวดแรกเท่านั้นนะครับยังเหลือหมวดที่4ถึง22นะครับถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งคู่มือไว้ให้นะครับเป็นของพระอาจารย์พันศักดิ์โอภาโสนะครับ หรือใครต้องการจะเรียนจริงจังเนี่ย เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ YouTube ไว้ให้นะครับ ก็จะมีของพระอาจารย์พันศักดิ์เนี่ยท่านสอนใน YouTube ด้วยนะครับครบทุกติกาเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ยนะครับ ว่าแต่ละหมวดที่ท่านแสดงเนี่ยคืออะไรเนี่ย เวลาเราฟังสวดติกามาติกาเนี่ยนะครับ จิตเราก็จะน้อมไปถึงสภาพธรรมนั้นเนี่ยไล่ไปเลยนะครับ น้อมจิตคิดไปอย่างนี้นะครับอันนี้กุศลเกิดแน่นอนนะครับคลิปนี้ก็คงฝากไว้ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่รับชมกันนะครับสวัสดีครับ